สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับขอบสิบแปดตัวนี้เป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับอ่าที่ฝานะครับเขียนว่านะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดก็เป็นวอลสไตเนอร์นะครับวอลสไตเนอร์นะนะครับตัวนี้ก็เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นล้องานทั่วไปนะครับล้องานทั่วไปนะที่ขอบล้อเขียนคำว่า forged ผมเดาว่าถ้าตัวนี้ถ้าเป็นล้อแท้มันจะผลิตแบบ forged คือมันจะเบา นะครับอันนี้เป็นล้อเทียบแล้วกันนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับตัวนี้เป็นสเปคห้ารูมาตรฐานนะครับหรือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานได้ทั่วไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดกว้างแปด นะครับอ่าขอบสิบแปดกว้างแปดนะออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่สี่สิบ นะครับสี่สิบนะไม่มีตีตาบอกผู้ผลิตนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อเทียบนะครับล้อเทียบนะ นะครับอ่าจะเห็นล้อเทียบแบบนี้ถ้าคุณไปเบิกใหม่แกะกล่อง นะครับราคาต่อวงก็หลายพันนะครับถ้าล้อแท้ผมเดาว่าน่าจะว่ากันที่หลักแสนนะครับพวกล้อฟอร์ดพวกนี้เป็นล้อที่แพง นะครับแต่ตัวนี้เป็นล้อเทียบนะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไม่ได้ซีเรียสว่ามันต้องเป็นล้อฟอร์ดเบานะครับเอาไปใส่เน้นแบบประมาณว่าชอบลายนะครับอยากได้ล้อลายแนวนี้นะครับได้อารมณ์แบบนี้มาเอาล้อตัวนี้ไปได้นะ ยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ